ขอโทษนะครับ
แมนนี่คุณทำบ้าอะไรอ่ะ
น้องครับเดี๋ยวน้องไปรอที่ห้องแต่งตัวก่อนนะครับ นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมก็ทำงานไง
ทำงานเหรอทำงานบ้าอะไรของคุณแต่เนื้อต้องตัวผู้หญิงอ่ะ
ปา คุณรู้ตัวไหมว่าคุณมันน่าเบื่อน่ารำคาญมากเลย
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนี้เหรอ เราคบกันมาตั้ง3 ปีแล้วนะแมนคุณทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
แมนคะ เครียดอยู่เหรอคะ
หรอครับ กำลังทำอยู่เลยครับ สวยแน่นอนครับ จะไม่สวยได้ไงล่ะครับนางแบบสวยขนาดนี้ ครับ เดี๋ยวถ้าผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปส่งด้วยมือตัวเองเลยนะครับ ครับ
ลูกค้าเหรอคะ
อืม
งั้น ฉันขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ
แมนคะถ่ายรูปให้เขาหน่อยสิ ตรงนี้
เสร็จแล้วคุณ
แมน เราถ่ายรูปคู่กันไหมคะ
คุณก็ถ่ายเองดิผมไม่อยากถ่าย ใช่3 ปีที่ผ่านมา ผมทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะ แต่คุณดูสิ่งที่ผมต้องเจอดิปา สิ่งที่คุณทำกับผมเนี่ย มันเจ็บปวดมากกว่าสิ่งที่คุณเจอเป็นร้อยเท่าพันเท่าด้วยซ้ำ หรอครับ
แมน พอดีพี่มีงานให้แกทำอ่ะ พี่ต้องไปถ่ายรูปงานแต่งพรุ่งนี้แต่ว่าพี่ติดธุระแกไปทำแทนหน่อยได้ไหม
งานแต่งเหรอครับพี่
ใช่
อ๋อได้ครับ งั้นเดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดงานให้ผมเลยก็ได้นะครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งเข้าไปในไลน์นะ
ครับพี่
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคน วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตครับ ลูกปลา เราสองคนก็คบกันมา6 ปีแล้วนะ ผมสัญญา ว่าผมจะดูแลคุณและทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ผมรักคุณนะ เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน
ฉันก็รักคุณนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ป่ะ ผมรู้ผมเห็นทุกอย่าง แต่ผมเลือกที่จะเงียบ เพราะผมอยากให้เรื่องของเรามันจบลงด้วยดี แต่คุณก็ยังทำเหมือนเดิม คุณทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมขอถามคุณจริงๆเถอะนะ คุณจะแกล้งทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอะป่า พอสักทีเถอะป่า คุณโกหกผมมาตลอด3 ปี แล้วผมยังต้องโง่เชื่อคำพูดจากปากคนอย่างคุณอีกเหรอ นี่ หลังจากนี้ไปเนี่ยอย่าได้พบอย่าได้เจออีกเลย
แม่ ฉันขอโทษ
ปล่อย แล้วก็ออกไปจากสตูผมได้แล้ว